สวัสดีครับพบผมในช่อง พี เอ็ม Meta Farm นะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวชั้นครับ แบบทั้งติดไฟและไม่ติดไฟนะครับ แบบขั้นบันไดและแบบตั้งตรงทั้งหมด เจ็ด ชุดนะ จะบอกขนาดแล้วก็ขนาดชั้นแล้วก็ขนาดโหลให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มชุดที่หนึ่งกันก่อนเลย ชุดที่หนึ่งนะครับ เป็นชั้นตั้งตรงลักษณะสองชั้นเลยนะ ด้านหลังก็จะมีไม้กั้นโหลตกให้ด้วยนะ ดันเข้าไปสุดนี่โหลก็ไม่ตกนะครับ ตัวไม้เป็นไม้สันนอก เป็นไม้เนื้อแข็งโดนน้ำได้ปกตินะครับ จะมีขากันล้มให้ด้วยนะครับ ทั้งสองข้างเลย ไม่พิงข้างฝาก็ตั้งได้เลยนะ ขนาดความกว้างด้านหน้า สามสิบสอง นิ้ว ความลึกด้านใน สี่ นิ้ว ความสูงจากพื้นถึงสุดชั้น ยี่สิบหก นิ้วนะครับ ชุดนี้จะได้เป็นโหลขนาดความกว้าง หก ลึก สี่ สูง หก นะ จะเป็นกาวซิลิโคนสีดำกระจกหนา สาม มิล จะวางโหลได้ชั้นละ ห้า ใบ ได้โหลไปเลยทั้งหมด สิบ ใบ พร้อมชั้นวางครบชุดตามภาพเลยนะครับ สวยงามไหมครับ เดี๋ยวเราไปชมชุดที่สองกันต่อเลย ไป เรามาชมชุดที่สองกันต่อเลยนะ ชุดที่สองก็จะเป็นลักษณะตั้งตรงสามชั้นนะ ด้านหลังจะมีไม้กั้นโหลตกด้วยนะ ทั้งสามชั้นเลย พิงโหลเข้าไปสุดนี่โหลเราก็ไม่ตกเลยนะ ตัวไม้เป็นไม้สันนอก เป็นไม้เนื้อแข็งโดนน้ำได้ปกติเลยนะครับ ไม้ไม่ยุ่ยไม่พองนะ จะมีขากันล้มด้วยนะ สองข้างเลย ไม่พิงข้างฝาตั้งได้สบายเลย ขนาดความกว้างด้านหน้านะครับ สามสิบสี่ นิ้ว ความลึกด้านใน สี่ นิ้ว ความสูงจากพื้นถึงสุดชั้น สี่สิบ นิ้วเลยนะ จะมาพร้อมกับโหลขนาดความกว้าง สี่ ลึก สี่ สูง แปด กาวซิลิโคนสีดำ กระจกหนา สาม มิลเลยนะ มือล้วงทำความสะอาดได้สบายเลย ชุดนี้จะวางโหลได้ชั้นละ แปด ใบ ได้โหลไปเลยทั้งหมด ยี่สิบสี่ ใบ พร้อมชั้นวางครบชุดตามภาพเลยนะครับ สวยงามอีกหนึ่งชุดครับ ไปชมชุดที่สามกันต่อเลย เรามาดูชุดที่สามกันต่อเลยนะครับ ชุดที่สามเป็นลักษณะขั้นบันไดสาม สามชั้นเลยนะ ชุดนี้จะพิเศษตรงที่ว่าเราติดไฟ แอล อี ดี ด้วยนะ ไฟเราจะอยู่ด้านล่าง จะทำรางไว้ทั้งสามชั้นเลยนะ ไฟจะส่งขึ้นมาด้านบน เห็นความสว่างไสวได้ชัดเจนเลย ชุดนี้ด้านหลังก็จะมีไม้กั้นโหลตก พิงเข้าไปสุดนี่โหลก็ไม่ตกแน่นอน ตัวไม้เป็นไม้สันนอก เป็นไม้เนื้อแข็งโดนน้ำได้ปกตินะครับ ไม้ไม่ยุ่ยไม่พองเลยนะ ขนาดความกว้างด้านหน้า ยี่สิบห้า นิ้ว ความลึกด้านใน สิบสอง นิ้ว ความสูงจากพื้นถึงสุดชั้น สามสิบ นิ้วนะ ชุดนี้จะได้โหลที่ค่อนข้างสูงเลย จะสูงถึง สิบ นิ้ว กว้าง สี่ ลึก สี่ จะเป็นกาวซิลิโคนสีดำ กระจกหนา สาม มิลนะ มือล้วงทำความสะอาดได้เลย เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบโหลสูงๆเลยนะ ชุดนี้จะวางโหลได้ชั้นละ หก ใบ ได้โหลไปเลยทั้งหมด สิบแปด ใบ พร้อมชั้นวางติดไฟ แอล อี ดี เลยนะ ครบชุดตามภาพเลยนะ สวยงามไหมครับ เราไปชมชุดที่สี่กันต่อเลย ไป เรามาดูชุดที่สี่กันต่อเลย ชุดที่สี่เป็นลักษณะตั้งตรงสามชั้นเลยนะ ชุดนี้จะพิเศษตรงที่ว่าติดไฟด้านบนเลยนะ เป็นไฟ แอล อี ดี เสียบไฟบ้านได้เลย ไม่ต้องต่อหม้อแปลงเพิ่มนะ ไฟจะส่องลงมาด้านล่าง เห็นความสว่างไสวชัดเจนเลยนะครับ ตัวชั้นเป็นไม้สันนอกเป็นไม้เนื้อแข็งโดนน้ำได้ปกตินะครับไม้ไม่ยุ่ยไม่พองเลย ด้านหลังจะมีไม้กั้นโหลตกด้วยนะพิงเข้าไปสุดโหลก็ไม่ตกแน่นอน ชุดนี้จะมีขากันล้มไม่พิงข้างฝาตั้งได้สบายเลย ขนาดความกว้างด้านหน้าสี่สิบสามนิ้ว ความลึกด้านในสามนิ้วความสูงจากพื้นถึงสุดชั้นสามสิบหกนิ้วเลยนะ ชุดนี้จะมาพร้อมกับโหลขนาดความกว้างสามลึกสามสูงหกเป็นกาวซิลิโคนสีดำกระจกหนาสามมิล จะวางโหลได้เลยชั้นละสิบสี่ใบ ได้โหลไปเลยทั้งหมดสี่สิบสองใบ ครบชุดตามภาพพร้อมติดไฟ แอล อี ดี เลยนะ สวยงามไหมครับ เราไปชมชุดต่อไปกันเลยไป เรามาดูชุดที่ห้ากันต่อเลยชุดที่ห้าจะพิเศษตรงที่ว่าด้านหลังจะมีฉากสีขาว มีฉากสีขาวเวลาเราติดไฟ แอล อี ดี ด้านบนแล้วฉากสีขาวก็จะตัด เพิ่มความสว่างให้กับตัวชั้นมากขึ้นเลยนะ ชุดนี้ตัวชั้นเป็นไม้สันนอกเป็นไม้เนื้อแข็ง โดนน้ำได้ปกตินะครับไม้ไม่ยุ่ยไม่พองเลยจะเป็นลักษณะตั้งตรงสองชั้น ตัวชั้นจะมีขากันล้มไม่พิงข้างฝาตั้งได้สบายนะจะมีขากันล้มยื่นมาสองขา ขนาด ความกว้างด้านหน้าสามสิบเอ็ดนิ้ว ความลึกด้านในสี่นิ้วความสูงจากพื้นถึงสุดชั้นยี่สิบหกนิ้ว จะได้โหลขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ ความกว้างถึงหกนิ้วลึกสี่นิ้ว สูงหกนิ้วเป็นกาวซิลิโคนสีดำกระจกหนาสามมิลก็จะล้วงทำความสะอาดได้สบายเลย ชุดนี้จะวางโหลได้เลยชั้นละห้าใบ ได้โหลไปเลยทั้งหมดสิบใบ พร้อมชั้นวางติดไฟครบชุดตามภาพเลยนะครับ สวยงามอีกหนึ่งชุดครับ เราไปชมชุดที่หกกันต่อเลยไปครับ เรามาชมชุดที่หกกันต่อเลยชุดที่หกก็จะเป็นลักษณะขั้นบันไดสี่ชั้นเลยนะ ชุดนี้จะมีไฟ แอล อี ดี ด้านล่างอีกแล้วจะทำรางไว้ด้านล่างทั้งสี่ชั้นเลยไฟจะส่องขึ้นมาด้านบนเห็นความสว่างไสวได้ชัดเจนเลยนะ ชุดนี้ด้านหลังมีไม้กั้นโหลตกทุกชั้นเลยนะดันเข้าไปสุดโหลก็ไม่ตกเลยนะ ตัวไม้เป็นไม้สันนอกเป็นไม้เนื้อแข็งโดนน้ำได้ปกตินะครับไม้ไม่ยุ่ยไม่พองเลย ขนาดความกว้างด้านหน้าสามสิบสี่นิ้ว ความลึกด้านในสิบหกนิ้วความสูงจากพื้นถึงสุดชั้น สามสิบสองนิ้วเลยนะชุดนี้จะมาพร้อมกับโหลขนาดความกว้าง สี่นิ้วลึกสี่นิ้วสูงแปดนิ้วนะจะเป็นกาวซิลิโคนสีดำกระจกหนาสามมิลเลยนะ มือล้วงทำความสะอาดได้สบายเลย จะวางโหลได้เลยทั้งหมดชั้นละแปดใบ ได้โหลไปเลยทั้งหมดสามสิบสองใบครบชุดตามภาพพร้อมติดไฟ แอล อี ดี สวยงามไหมครับ เดี๋ยวเราไปชม ชุดที่เจ็ดชุดสุดท้ายกันต่อเลยไปครับ และเราก็มาถึงชุดสุดท้ายนะครับเป็นชุดที่เจ็ดเป็นชุดที่ใหญ่ที่สุดเลยนะชุดนี้ เป็นลักษณะขั้นบันไดห้าชั้นเลยนะจะพิเศษตรงที่ว่าเราติดไฟ แอล อี ดี ด้วยนะไฟก็จะทำรางไว้ทั้งห้าชั้นจะส่องขึ้นมาด้านบนเห็นตัวปลาได้ชัดเจนเลยไฟเราจะโดนน้ำได้นะครับเพราะมีพลาสติกหุ้มอีกหนึ่งชั้นนะ ตัวชั้นด้านหลังจะมีไม้กั้นโหลตกทุกชั้นเลยพิงเข้าไปสุดนี่โหลเราไม่ตกไปแน่นอน ตัวไม้เป็นไม้สันนอกเป็นไม้เนื้อแข็งโดนน้ำได้ปกตินะครับ ไม้ไม่ยุ่ยไม่พอง ขนาดความกว้างด้านหน้า สี่สิบสอง นิ้ว ความลึกด้านใน ยี่สิบ นิ้ว ความสูงจากพื้นถึงสุดชั้น สี่สิบ นิ้วเลยนะ ชุดนี้จะได้โหลขนาดความกว้าง สี่ นิ้ว ลึก สี่ นิ้ว สูง แปด นิ้วนะ จะเป็นกาวซิลิโคนสีดำกระจกหนา สาม มิล มือล้วงทำความสะอาดได้สบายเลย เลี้ยงปลากัดได้ทุกสายพันธุ์เลยด้วยนะ จะวางโหลได้เลยทั้งหมดชั้นละ สิบ ใบ ได้โหลไปเลยทั้งหมด ห้าสิบ ใบ พร้อมชั้นวางติดไฟ แอล อี ดี ครบชุดตามภาพเลยนะครับ สวยงามอีกหนึ่งชุดครับ และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรีวิวชุดชั้นทั้งหมด เจ็ด ชุดนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดสุดท้ายชุดที่ใหญ่ที่สุด หากเพื่อนชอบชุดไหน หรือชุดไหนสวยก็คอมเมนต์ติชมมันได้เลยนะครับว่าชุดชั้นชุดไหนสวยที่สุดก็พูดคุยแบ่งปันกันได้นะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมนี่เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้ข้างหน้าเรามาชมรีวิวชุดชั้นสวยๆกันใหม่นะครับ วันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน